สนับสนุนไปก้อนแรกแล้ว 7,000 ล้าน
ก่อนเกษียณอายุราชการ 5 ปี
รวมสองก้อนนี้
เราควรทำอะไร มี 5 เรื่องที่เราควรทำล่วงหน้า 1 ก็คือในช่วง 5 ปีสุดท้ายเราต้องวางแผนการใช้หนี้ไม่กู้เพิ่ม เพื่อให้เกษียณแล้วหมดหนี้หมดสิน
เพื่อให้ฐานการผลิตรถ
2. การตัดใจฝากเงินออมทรัพย์ไว้กับสถาบันการเงินหรือสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์ในการปันผลเฉลี่ยคืน เมื่อชีวิตหลังเกษียณแล้วเราจะมีเงินก้อนใช้ปีละหนึ่งครั้ง 3. ต้องดูแลเรื่องสุขภาพ
23 บริษัทที่เข้า
จัดระบบงานในช่วงระยะเวลา 5 ปีสุดท้ายเหมือนเรามีภารกิจเพิ่มขึ้นหรือว่ามาก แล้วก็เรารู้สึกเหนื่อย แล้วก็หมดไฟที่จะทำงาน ฉะนั้นจะต้องวางแผนดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องความเครียด เราจะมีโรคต่างๆ เพิ่มขึ้นมาเลยเนื่องมาจากว่าระบบความเครียด 4 ก็คือเรื่องของประกันชีวิตด้วยข้อบังคับและก็จำนวนเงินระยะเวลาเรื่องสุขภาพจะส่งผลต่อเบี้ยประกันชีวิตหรือสมาคมสงเคราะห์ต่างๆ ให้เราสมัครเข้าไว้เพื่อดูแลยามเราเสียชีวิต การปลอดหนี้การหมดหนี้ให้กับลูกหลานและทายาท 5. หากเราจะวางแผนทำอะไรในช่วงหลังเกษียณอย่างเช่นทำสวนทำไร่ทำนาค้าขายหรือทำกิจกรรมอย่างอื่น เราต้องวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อย 5 ปี หรือปลูกต้นไม้ ไม้ผล เมื่อเราเกษียณปุ๊บเราจะได้กินผลทันที ต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเราจะทำอะไรบ้างในช่วงของชีวิตหลังเกษียณ อันนี้เป็น 5 เรื่อง 5 ปีสุดท้าย เตรียมเกษียณ